ท่าทีทางการเมืองที่สอดคล้องกันเป็นปีเป็นขลุ่ยระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนที่ฉากหน้าพรรคหนึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีลูกเจ้าของพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีอีกพรรคหนึ่งเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านที่โดยเนื้อแท้แล้วกลับไม่ได้ทำหน้าที่คัดค้านตรวจสอบพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพเรียกได้ว่ากักและสอพิรุธอย่างเห็นได้ชัดมีอยู่สามกรณีที่เข้าข่ายน่าสงสัยคือหนึ่งในเมื่อคุณอภิปรายไม่วางใจแพทองธารในประเด็นหลบเลี่ยงภาษีตั๋ว พี เอ็น สองคุณได้อภิปรายเรื่องการรุกที่ที่เขาใหญ่สามคุณได้อภิปรายการโกงที่วัดสนามกอล์ฟอัลไพน์ปาหีหรือไม่ปาหีที่ผ่านมาเปิดอภิปรายฉากหน้าด่ากันในสภาแต่เบื้องหลังอภิปรายเสร็จด่ากันเสร็จแม่งก็แยกย้ายกันกลับบ้านอะไรที่มีควรจะยื่นให้มีผลทางกฎหมายให้กลายเป็นคดีแม่งไม่ทำแต่พอประชาชนเรียกร้องสามข้อให้นายกลาออกพรรคร่วมถอนตัวเรียกร้องให้นักการเมืองออกมาแสดงจุดยืนปกป้องอธิปไตยชาติแม่งก็บอกว่าพวกเรากวักมือเรียกรัฐประหารโถ่เอ้ยไอ้เท้งผมไม่อยากเรียกคุณไอ้ควายหรอกนะแต่คุณต้องรู้นะว่าประชาชนยุคนี้สมัยนี้เขาฉลาดมากกว่าคุณเยอะผมถามหน่อยพรรคระยำไอ้พรรคเด็กเมื่อวันซืนพรรคไอ้เท้งพรรคไอ้ไอติมพรรคอีช่อพรรคอย่างนี้เหรอที่เรียกว่าพรรคคนรุ่นใหม่พฤติกรรมแบบนี้มันเหี้ยหรือไม่เหี้ยท่านผู้ชม